ผมชื่อแบงค์ครับ
ครับ ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ผมทำร้านจิตสดชื่นอยู่ครับ
จิตสดชื่นนี่มันเป็นยังไงที่ร้าน
จิตสดชื่น จิตสดชื่นนี่มันก็จะเป็นอารมณ์ร้านที่ทำให้ทุกคนมาแล้ว สดชื่นครับรู้สึกสดชื่นไม่ว่าจะเป็นทั้ง นั่งกินข้าวพูดคุยกับเพื่อน หรือว่าการแบบ หาคนปรึกษาหรือว่าดื่มฟังเพลงทุกอย่างเลยครับเป็นการรีแลกซ์พักผ่อนผ่อนคลายครับ
พี่เห็นอย่างบรรยากาศที่เนี่ยมันยังไงมัน ความชอบหรือว่าสไตล์อะไรของเรา
อ๋ออันนี้เป็นความชอบครับเป็นความชอบแล้วก็สไตล์นี่ผมว่ามันเกิดจากความชอบมาเองมากกว่าแต่ทุกอย่างที่ทำคือความชอบส่วนตัว
ปกติเราชอบสะสมอะไรเป็นพิเศษไหม
อ่าผมชอบของเก่าครับผมรู้สึกว่าของเก่ามันมีอายุของเขามันมี อายุที่ถูกผ่านมามีวัฒนธรรมบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่อยู่ในตัวของเก่า
อย่างของสะสมที่เรา ชิ้นที่แบบที่เราโปรดๆรักๆเนี่ยอะไร
จริงๆผมชอบทุกชิ้นเลย
อืม
<laughs> เพราะว่าพอชิ้นไหนพอเจออย่างเงี้ยครับก็จะซื้อมาเลยก็จะส่วนมากจะเจอแล้วซื้อมากกว่าครับไม่ได้แบบว่าไปตามเก็บสะสมอะไรอย่างเงี้ยครับ ต้นไม้ทุกต้นก็ชอบหมดเลยครับชอบเพราะว่า มันดูแล้วมันรู้สึกสบายใจครับร่มเย็นอะไรอย่างงี้ด้วยครับ
อืม
ที่นี่เมื่อก่อน
ก่อนที่จะมาเป็นร้านอาหารเป็นอะไรนะ
ก็เป็นบ้านที่ไม่มีใครอยู่ครับปลูกไว้นานแล้วปลูกประมาณ40 ปีแล้วครับ
ใช้เวลา
ก็ค่อยๆครับค่อยๆเก็บสะสมบางชิ้นนี่เก็บมาตั้งแต่เด็กเลยครับแต่ว่า
อืม
เก็บแล้วก็นู่นนี่นั่นแล้วมารวมรวมวางวางไว้อะไรเงี้ยครับ
แล้วเราจุดเปลี่ยนยังไงถึงมาเรามาทำร้านอาหารด้วย
จุดเปลี่ยนของการมาทำร้านอาหาร ผมเป็นคนชอบกินของอร่อยครับชอบทานนู่นนี่นั่นก็ ตะเวนกินแล้วเราก็มาทำอาหารเนี่ยเพราะว่า เราทำในรสที่เรากินเองครับอยากให้คนกินในรสชาติที่เราชอบมากกว่า แต่ว่านำเสนอออกไปอย่างนี้ก็เลยแบบ แล้วอีกอย่างคือผมอยากทำบาร์บีคิวแบบว่า smoke ลมควัน แล้วก็ไม่ได้มีเวลาทำเนี่ยแต่ตอนเนี้ยเริ่มที่ จะนำสิ่งที่ตัวเองชอบมาทำ มากขึ้นครับ ซึ่งจริงๆลูกค้าก็ถามนะครับว่าผมถนัดอะไรแต่ผมก็ตอบไม่ได้เพราะว่าทุกจานผมตั้งใจจริงๆผมว่ามันอร่อยอะที่ผมทำออกมาอะไรเงี้ยครับ
ก็คือเราตั้งใจทำ อ
ผมตั้งใจผมไม่
ืม
ได้ถนัดอะไรเป็นพิเศษอะไรเงี้ยแต่ผมเข้าใจในรสชาติของมันที่มันออกไปครับ
เริ่มเลยเริ่มแรกเลยอาหารจานแรกที่เราทำเนี่ยอะไร
ผัดกะเพราเลยครับ
ไปกะเพราเลยใช่ไหม
ผัดกะเพราเลยใช่
ทำไมถึงไปโดนกะเพรายังไง
กะเพราเนี่ยเป็นเมนูตั้งแต่เด็กครับที่เป็นเมนูที่กินแล้วไม่เบื่อ ไปที่ไหนก็สามารถสั่งได้เฮ้ยกะเพราอะไรเงี้ยครับ
อืม
ใช่แต่ กะเพราที่ผมทำก็จะเป็นกะเพราแห้งๆเพราะภาพจำเราตอนเด็กคือกะเพรามันต้องแห้ง แล้วก็เผ็ดอะไรเงี้ยเผ็ดร้อนมีกลิ่นกะเพราที่มันฉุนขึ้นมาอะไรเงี้ยครับ
อืมอย่างพี่เห็นรู้สึกเหมือนมันจะมีซอสของเราเองใช่ไหม
ใช่ครับ
เออทำไมซอสต้องคิดขึ้นมาเองด้วยอะ
ตอนนี้ทำซอสคิดขึ้นมาเองเพราะว่าตอนแรกอะทำเองคนเดียวแล้วตอนนี้คือมีพนักงานแล้วการทำซอสขึ้นมาเพราะว่าเราลด ขั้นตอนกรรมวิธีนู่นนั่นเพื่อให้ทุกจานมันออกมารสมันเสถียรที่สุดครับ
อืม
แล้วใส่ในอัตราส่วนเท่านี้รสมันก็จะออกมาเท่านี้อะไรเงี้ยครับ แล้วมันก็จะไม่เพี้ยน
อืม
เริ่มทีแล้วคือร้านนี้ผมทำด้วยตัวคนเดียวทำคนเดียวทั้งกับข้าวทั้งค็อกเทลทั้งเสิร์ฟทั้งทุกอย่างเลยครับ คนเดียวซึ่งพอลูกค้าเยอะอย่างเงี้ยเราก็ ทำไม่ทันลูกค้าก็จะมีอาหารที่กินน้อยลงอะไรเงี้ยครับ
อืม
ข้อจำกัดมันเยอะแล้วคือเราก็เลยแบบว่ารับคนเข้ามา train งานสอน นู่นนี่นั่นเพื่อให้อาหารมันออกได้เร็วขึ้นครับ
อืมแล้วส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาที่ร้านเราเนี่ยเป็นคนยังไงคนที่ไหนคน
ก็มีคนในจังหวัดด้วยครับก็เป็นเฉพาะกลุ่มนิดนึงครับแล้วก็นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่พักตามโรงแรมรอบด้านเนี้ยครับ เพราะว่าวัตถุดิบทุกอย่างคือผมไปเลือกเองทุกครั้งครับทุกอย่างผมเลือกแล้วก็คือก็จะใช้อันนี้ตลอดคือถ้าลูกค้ากินแล้วชอบคือผมพยายามไม่เปลี่ยนมันไปตลาดเองครับไปเดินตลาดเองเลือกของเองนู่นทุกนั่นเกือบทุกวันเลยครับ
ก็คือเราทำเนี่ยเหมือนกับเรากินเองอะนะแล้วลูกค้า
ใช่ใช่ใช่ feedback ตอนนี้ก็เริ่มโอเคครับแรกๆคือลูกค้าก็ยังไม่เข้าใจ ว่าเฮ้ยเราทำอะไรอยู่เราทำอะไรทำไมเป็นหน้าตาอะไรอย่างนี้อะไรเงี้ยครับแต่ พอลูกค้าได้กินเข้าไปแล้วก็มีการพูดคุยกันด้วยนั่นเราก็อธิบายให้เขาฟังเขาก็เข้าใจว่าทำไมมันถึงออกเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยครับ
อืมเราก็ใส่ความเป็นตัวตนเราเป็นอาหารใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
ครับ
อย่างที่ร้านนี่พี่เห็นได้มาตรฐานชาตรงนี้เรายังไงครับถึงคิดขอตัวนี้มาเพราะอะไร
เพราะว่าด้วย กฎด้วยครับแล้วก็เรามีมาตรการการท่องเที่ยวแล้วเราก็ save แบบว่าคนที่จะเข้ามานั่งทานในร้านด้วย อะไรนะครับพนักงานเราต้องได้รับวัคซีนครบทุกเข็มเราต้องมีการตรวจ ทำความสะอาดร้านนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับ ให้มันตามมาตรฐาน ที่ขอใบมา
เมนูที่เราอยากแนะนำมีอะไรบ้างครับ
อันนี้ครับเป็นเมนูแบบว่าตัวใหม่แล้วครับเพิ่งออกมาล่าสุดเป็น ปีกไก่ บาร์บีคิวลมควันครับ
อืม
ตัวนี้เราจะเสิร์ฟพร้อมกับ potato แบบว่า มันอบเอ้ยมันบดครับเป็นมันบดสไตล์ญี่ปุ่นครับ
อืมขั้นตอนเป็นยังไงขั้นตอนการทำมัน
ขั้นตอนอันไหนครับอันนี้ครับ
ขั้นตอนตัวเมนูเนี่ยครับ
ตัวไก่เราจะหมักซอสไว้6 ถึง 8 ชั่วโมงครับ แล้วก็เข้าเตา smoke เนี่ยครับประมาณ4 ชั่วโมงครับ
อืม
เมนูอื่นๆล่ะครับก็จะมีผัดกะเพรา สามชั้นผัดพริกเกลือครับแกงป่าปลาคัง แล้วก็ข้าวผัดมันเนื้อครับ
ไอตัวข้าวผัดมันเนื้อนี่น่าสนใจยังไงมันขั้นตอนทำมันยังไงบ้างครับ
โอ้ขั้นตอนการทำเราก็จะกิวตัวเนื้อก่อนครับให้ได้ความสุกที่เราต้องการครับ แล้วก็เอามันเนื้อมาผัดกับข้าว
อืม
ใช่ครับ
อันนี้เป็นสูตรของเราเองเลยเหรอ
ใช่เป็นสูตรของเราเองครับ ก็จะมีวาซาบิให้ทานถ้าคนไม่ชอบก็สามารถเอาออกได้ครับอันนี้ก็จะทานคู่กับกิมจิครับผม
อ๋อ
เป็นเครื่องเคียง
กิมจินี่มันทำให้รสชาติเป็นยังไงครับ
เครื่องเคียงครับก็เป็นอารมณ์แบบผักดองตัดเลี่ยนเฉยๆครับ
อ๋อตัดเลี่ยน
เอาไว้ล้างปากกิมจิเราก็ทำเองครับทุกอย่างทำเองหมดเลย
อืม
สามชั้นผัดพริกเกลือที่ร้านก็จะออกแห้งๆกระเทียมหอมๆกระเทียมกรอบๆอะไรเงี้ยฮะ
อืม
ครับ
ก็คือสไตล์เรานะ
สไตล์เราทุกอย่างจะเน้นแห้งครับ
เออ
ไม่ค่อยแบบว่าฉ่ำน้ำเท่าไหร่
พี่เห็นอย่างมีแกงป่าด้วยเหรอ
ใช่ครับแกงป่าปลาคังถ้วยนี้คือที่ทำปลาคังให้ชมให้ชิมกันนี่คือเพราะว่า เมืองกาญเป็นเมืองแบบว่าปลาแม่น้ำ
อืม
ผมอยากให้คนที่มาเมืองกาญก็มันต้องแกงป่าเครื่องแกงเมืองกาญมันก็ถึงอยู่แล้วครับแล้วก็ถ้าทานกับปลาด้วยที่เป็นเมืองกาญก็จะดีมากครับ
อืมมันมีสูตรอะไรของเราไหมแกงป่าเราอ่ะ
แกงป่า สูตรเหรอครับก็ทำตาม รสชาติที่ไปสัมผัสมาหลายๆอย่างผมก็จับทุกอย่างมารวมกันหมดเลยครับแล้วก็คิดว่าตรงเนี้ยมันน่าจะดีสำหรับทุกคนครับ
อืมก็คือเราสไตล์เราอะนะ
ใช่
อย่างเครื่องดื่มอะไรพวกเนี้ยครับเป็นไงบ้างเครื่องดื่ม
เครื่องดื่มก็จะเน้นความสดชื่นครับเพราะว่ากาญจนบุรีเป็นจังหวัดที่ร้อนมากในตอนกลางวันครับผมก็อยากให้ทุกคนมาดื่มแล้วก็มีความ refresh มีความสดชื่น ผ่อนแบบว่า ร้อนๆอยู่อะกินเข้าไปแล้วรู้สึกว่าเอ้ยย่า สดชื่นอะไรเงี้ยครับ
อืมเมนูที่เราอยากแนะนำอะไรเอ่ยเครื่องดื่ม
ก็มีเอราวัณกับไซโยกครับ อันนี้ก็จะเป็นเอราวัณครับเอราวัณก็จะเป็น ออกเป็นสับปะรดสับปะรดหน่อยแล้วก็แบบว่าซ่าซ่าโซดาหอมๆแล้วก็มีอะโลเวล่าครับที่เป็นแบบว่าน้ำว่านหางจระเข้ที่แบบว่าทำให้มันเย็นแล้วมันเย็นยิ่งไปอีกครับ อ่าฮะส่วนไซโยก
อืมไทโยก
ส่วนไซโยกก็จะเป็นแบบว่า ความมิ้นท์มิ้นท์แล้วก็น้ำตาล กับ ginger ale ที่เป็นโซดาของขิงนะครับที่ทำให้มันรู้สึกสดชื่น คือวัตถุดิบทุกอย่างกับชื่อทุกอย่างเราจะเอาแบบว่าความเป็นเมืองกาญจน์มาใส่กับมันไว้ครับ ร้านผมอยู่ในซอยอินเดียครับ ข้างๆใกล้ๆกับสะพานข้ามน้ำแควครับ ถ้ามาจากถนนแสงชูโตมาสะพานนี้ก็จะอยู่ซอยจะอยู่ตรงข้ามกับธนาคารกรุงไทยสาขาใหญ่ครับ
ปิดเปิดยังไงไม่รู้ครับยังไงบ้าง
ตอนนี้เวลาปิดเปิดร้าน 11 โมงเช้าครับถึง 5 ทุ่มครับผมจะบอกลูกค้าเสมอว่า เป็นยังไงบ้างมาที่นี่ จิตสดชื่นหรือยัง แค่นั้นเองครับผมอยากให้ทุกคนมีความสุขครับสดชื่นอยู่กับมัน ในทุกๆวันอยู่กับพลังบวกอยู่กับว่าสิ่งดีๆ อย่าเครียดอย่าแบบนู่นนั่นดีกว่าครับ
เหมือนกับเราที่มีความสุข
ใช่ใช่ใช่ครับครับผม
อยู่ ทุกวัน เป็นอยู่อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ